สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะสุหม่องสุบ่อน อีหลีอีหลอ อันเฮ็ดลูกชิ้นเบิดมื้อเฮ็ดเบิดมื้อมื้อนี้เฮ็ดลูกชิ้นปลามื้อวานเฮ็ดลูกชิ้นไก่สิมากินพร้อมกันเลย ยกยอดมากินพร้อมกันเลยจ้ะนี่ลูกชิ้นปลาเฮาใส่ราดมาเรียบร้อย ทอดเอา นี่ก็สิเหี่ยวแหน่จักหน่อยเนาะทอดเอามันสิเหี่ยวเนาะอืม แล้วก็ลูกชิ้นไก่เฮานี่ ลูกชิ้นไก่ย่างเอาจ้ะชิ้นไก่แบบย่างเนาะพี่เพ็ญย่างเอาโอ้หอมหอมพี่น้องย่างเอามันสิแซ่บมันสิหอมหอมปิ้งนี่จั่งซี้นี่หอมมากอะน้ำลายไหลแล้วแหละเอ้าจวดเลยพี่น้องจ๋าจวดเลยจ้ะอ่าทอดบักพริกโดดจิ้มเฮ็ดเองอืมอืมน้ำจิ้มสุดยอดผักกะหล่ำมื้อนี้กินอาหารว่างเนาะบ่แม่นเป็นอาหารหลัก อืมอืมทอดให้กรอบๆอืมอืมอืมชิ้นไก่นี่เด้งกรอบดีอะอืมพี่เพ็ญย่างขายหน้าร้อนเด้อจ้ะเด้ออยู่ฟินแลนด์ ตามตลาดนัด หรือว่าแถวเอ่อตามตลาดนัด ตามวัด ตามตลาดนัดอยู่วัดหรืออยู่ไสก็แล้วแต่ ที่พี่เพิ่นจัดขึ้นมาจั่งซี้พี่เพ็ญก็ขายเป็นรายได้เสริมเนาะเวลาว่าง ประเทศฟินแลนด์ก็แม่ค้าก็หลายค่ะค้าก็หลายอยู่ขายคล้ายๆกันนั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นไส้กรอกว่าสิเป็นลูกชิ้นหรืออิหยังก็หลายอย่างเนาะหลายอย่างหลายแนวหมูปงหมูปิ้งก็หลาย อืม แต่พี่เพ็ญน่ะ อืมพี่เพ็ญขายหลายอย่าง พี่เพ็ญตามที่ที่ที่ไล่มาพี่เพ็ญก็สิบอกให้ฟังว่าพี่เพ็ญขาย มีสูตรเอ่อมีสูตรไก่ไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมูไส้กรอกอีสานหมูวุ้นเส้นเนาะตามที่เคยเฮ็ดคลิปลงไปถ้าผู้ใดติดตามก็สิรู้เนาะว่าพี่เพ็ญน่ะขายของแล้วก็เฮ็ดลง YouTube เฮ็ดคลิปลง YouTube เนาะแล้วก็มีเอ่อหมูปิ้งนะคะหมูปิ้งแล้วก็มีตูดไก่ตูดไก่ย่างเนาะแล้วก็มีเอ่อไก่แดงไก่แดงย่างแล้วก็มีอันอืมมีหยังล่ะไส้กรอกย่างก็ว่าไปแล้วบ่แล้วก็ตับตับไก่ย่างจ้ะตับไก่ย่างก็มีแล้วก็พี่เพ็ญบางทีเอ่อพี่เพ็ญมีมีมีเวลาพี่เพ็ญก็สิเฮ็ดปลาทูนึ่งนำจ้ะแล้วก็ปลาทูนึ่งแล้วก็ปลาทูเค็มนำปลาทูหอมพร้อมนะก็ถ้าหน้าร้อนนี่ก็อาจสิมีลูกชิ้นอ่าลูกชิ้นลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนี่ที่พี่เพ็ญคิดไว้พี่เพ็ญก็อาจสิอืมขายหลายอย่างหลายแนวอาจสิเอ่อขายอย่างละนิดละหน่อยแต่ว่าเอาหลายๆอย่างไปขายจั่งซี้นะย่างขายอยู่ต่อหน้าเลยสดๆเลยจั่งซี้นะอืมลูกค้าเพิ่นก็มายืนท่าซื้อคืออยู่บ้านเราล่ะจ้ะตลาดบ้านเราเลยคือคือตลาดบ้านเราเลยจ้ะอยู่ฟินแลนด์ก็ส่วนมากก็ลูกค้าก็สิมีเป็นคนไทยมากกว่าฝรั่งเนาะฝรั่งก็ส่วนมากส่วนน้อยรองลงมาเป็นฝรั่งแต่ว่าอันดับอันดับต้นๆเลยก็คือคนไทยคนไทยสิสนับสนุนกันเองน่ะมาหามาหากินของแซ่บๆอยู่ตลาดนัดจ้ะแล้วก็แฟนเพิ่นก็ตามมาจั่งซี้นะจ้ะแล้วก็มีเพื่อนมีหยังตามมาจั่งซี้พูดบอกต่อปากต่อปากซี้เพิ่นก็มาพากันมาซื้อของตลาดนัดกินกันก็ม่วนจ้ะขายของตลาดนัดม่วนแต่ว่ามันเมื่อยจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่มันได้เงินมันก็มีแรงเนาะอืมเซาเมื่อยถ้าได้เงินก็เซาเมื่อยเลย <laughs> อืมเข้มข้นแรงน้ำจิ้มเนี่ยอืมอืมเข้ากันกับข้าวหลามอืม บ่ได้ใส่แป้งมันแต่มันก็ติดอยู่จ้ะอืมติดลูกชิ้นอยู่จ้ะบ่มักใส่แป้งมันมันเหนียวโพดอืมอันนี้ให้แบบคล้ายๆแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มบักขามอืมแล้วก็มีคลิปน้ำจิ้มแล้วก็มีคลิปที่พี่ PEN เฮ็ดน้ำจิ้มบอกอยู่เด้อจ้ะเด้อเข้าไปเบิ่งใน YouTube อืมเข้าไปเบิ่งได้เลยจ้ะพี่ PEN ทำไว้ให้อืมหอมแฮงน้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้งหอมหอมหอมอืมเปรี้ยวๆหวานๆอืมชิ้นทอดก็กรอบดีอืมอืมน้ำจิ้มต้องรสเด็ดรสแซ่บอืมอืมแบบทอดก็แซ่บแบบปิ้งก็แซ่บแบบนึ่งยังบ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่จ้ะเดี๋ยวมื้อหลังเนี่ยนึ่งกินสิแต่ช่วงนี้ก็สิบ่มีเวลาลงคลิปดูจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเตรียมตัวไปไทยจ้ะเตรียมตัวไปเยี่ยมคุณยายอยู่บ้านเพิ่นป่วยจ้ะพี่ PEN อยู่ศรีสะเกษเนาะอีแม่เพิ่นป่วยสิกลับบินไปเยี่ยมเลาจ้ะบ่ได้ไปเยี่ยมเลาสองปีสามปีสองปีจ้ะอืมผู้เฒ่าอืมโอ้ย อืม ลูกชิ้นไก่พี่น้องจ้ะอืม อืม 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 อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ